เลเซอร์กำจัดขนนั่นเอง
คือพี่เขาอะจะแบบแหวกเสื้อของเราดูเลยอะว่ามันมีบริเวณไหนอีก
มันคล้ำแบบทั้งรักแร้เลย แล้วมันเป็นผิวไหม้นะคะ แบบเราอาจจะเกิดการแพ้โรลออนแบบไม่รู้ตัวก็ได้
ออยเนี่ยใช้แบบเซรั่มครีมรักแร้มาเยอะมากนะคะ ก็ไม่เห็นผลเท่านี้ทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน LadyOil Lifestyle วันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีการดูแลผิวใต้วงแขนค่ะ หรือว่าน้องจักของเรานั่นเองนะคะ ทำยังไงให้น้องจักของเราเนี่ยเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ขาวสว่างกระจ่างใสค่ะ เชื่อว่าปัญหา
แบบปัญหารักแร้ดำหรือว่าปัญหาแบบหนังไก่อะไรอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบอย่างมากสำหรับสาวๆนะคะ ถึงความมั่นใจของเรา
ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เนี่ยออยนะคะจะมาแชร์เทคนิคค่ะที่ออยแบบใช้ในการดูแลแบบผิวใต้วงแขนของออยจริงๆนะคะ แล้วก็ประสบการณ์นะคะในการที่ออยแบบรักษาผิวใต้วงแขนของออยนะคือผิว
รักแร้ออยเนี่ยมันคล้ำเสียจากการ burn หนักมากนะคะ ทุกคนรักษากว่าครึ่งปี
นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ว่าทำไงนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาขาวใสเหมือนเดิมค่ะ ไปฟังกันเลย อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าสาวๆเนี่ยอยากจะมีผิวใต้วงแขนที่เรียบเนียนหรือว่าขาวกระจ่างใสเนี่ย ทุกคนจะต้องเลือกวิธีในการกำจัดขนใต้วงแขนเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งวิธีที่ออยไม่แนะนำเลยนะ ก็คือทั้งการโกนแล้วก็การถอนนะคะ ซึ่งออยเนี่ยใช้มาแล้วนะทั้ง2วิธีนี้เลย ซึ่งจะบอกว่ามันไม่ work มากๆนะคะ ทุกคน คือตอนแรกแบบตั้งแต่เป็นสาวขึ้นนะคะ เราก็เริ่มแบบมีขนใต้วงแขนเนาะ แล้วก็ออยวิธีแรกที่ออยเลือกใช้เลยค่ะ ก็คือการโกนขนจักแร้นะคะ จะบอกว่ามันแบบไม่โอเคเลยอะเพราะว่าผิวที่ขึ้นใหม่ของเราใช่ไหมคะ มันก็จะแบบเป็นตอเล็กๆอะแล้วเราก็แบบมันคันมากอะทุกคน แล้วเราก็ไม่รู้วิธีในการดูแลใช่ไหม แล้วเราก็เกาแล้วกลายเป็นแบบรักแร้มันก็คล้ำมันก็ดำไปเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าวิธีนี้นะคะออยแบบไม่แนะนำเลยนะคะ แล้วมันทำให้ผิวของเราเนี่ยพอเราแบบมีดโกนแบบโกนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ผิวของเรานะคะมันได้รับความเสียหายด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วผิวรักแร้กับผิวหน้าเนี่ยมันมีความบางพอๆกันเลยนะคะ พอมันเสียดสีมากขึ้นนะคะ แน่นอนว่ามันก็จะมีรอยคล้ำมากขึ้นนะคะ แล้วรอยคล้ำเนี่ยมันจะรักษายากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการโกนเนี่ยไม่แนะนำเลยนะคะ ต่อไปอันที่2นะคะ ก็คือวิธีการถอนนั่นเองค่ะ การถอนเนี่ยออยก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราถอนเนี่ย แน่นอนนะคะว่าขนที่ขึ้นใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นตอเนาะ แต่เวลาถอนเนี่ยมันจะมีหนังไก่นะคะ เป็นตุ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยปัญหาที่เกิดจากการถอนนะ ทุกคนจะเสี่ยงเป็นขนคุดใต้วงแขนค่ะ คือโดยปกติใช่ไหมอะสมมติตรง
นี้เป็นผิวหนังของเราเนาะ เวลาขนเนี่ยมันจะงอกออกมา มันจะแทงขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมคะ แต่ขนคุดอะมันคือการที่เหมือนแบบน้องขนเนี่ยเขาจะงอกอะแล้วเขางอกออกมาไม่ได้แล้วมันก็จะแบบงออยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ขนคุดเนี่ยมันเสี่ยงต่อการที่ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยอักเสบ แล้วถ้าใครที่แบบเป็นหนักมากๆเนี่ยมันอาจจะติดเชื้อแบบเป็นฝีเป็นอะไรได้เลยนะ มันอันตรายมากๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการขอ เพราะฉะนั้นการถอนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ไม่แนะนำเลยเหมือนกันนะคะ วิธีที่ออยคิดว่ากำจัดขนแล้วแบบ work มากที่สุดนะคะ ก็คือการเลเซอร์กำจัดขนนั่นเองค่ะ ทุกคนคือขอบคุณมากที่แบบโลกนี้มีเลเซอร์กำจัดขนนะคะ เพราะว่ามันทำให้ ผิวบริเวณรักแร้ของออยเนี่ยมันดีขึ้นมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะมันมีคอร์สเลเซอร์แบบเยอะมากๆเลยทุกคน คือเมื่อก่อนอะเลเซอร์กำจัดขนอะเป็นอะไรที่แบบแพงมาก คือคอร์สเดียวอะสมมติแบบ10 ครั้งอะไรเงี้ย คือมันเกือบหมื่นอะแต่เดี๋ยวนี้มันถูกลงเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยู่กรุงเทพนะคะ ออยมีคลินิกดีๆมาแนะนำนะคะ ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้แบบสปอนเซอร์ใดๆเลยทั้งนั้นนะคะ คือออยเป็นลูกค้าเขาจริงๆกว่าแบบ 2-3 ปีแล้ว แล้วออยชอบมากๆนะคะ คลินิกอันนี้นะคะ เดี๋ยวออยจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะคะ ชื่อว่า A Plus Clinic ค่ะ เดินทางสะดวกง่ายมากๆเลยนะคะ คือทุกคนเนี่ยนั่ง MRT นะคะ ไปลงที่ MRT ชื่ออะไรแล้วอะ MRT ที่ถัดจากพหลโยธินอะออยจำไม่ได้ พอดีออยกลับมาอยู่ต่างจังหวัดได้สักพักแล้ว น่าจะ MRT ลาดพร้าวนะคะ ทางออกออยไม่แน่ใจว่า 3 หรือ 4 นะ ทุกคนอาจจะลองไปทักที่แฟนเพจเขาดูก็ได้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าพนักงานอะทำดีมาก พนักงานเนี่ยมี 2 ท่านนะคะ ชื่อพี่มนกับพี่แอดนะคะ ทำดีทั้งคู่ทุกคนคือใครก็ได้นะคะ ให้2คนนี้นะทำให้แล้วแบบมันดีมากประทับใจมาก คือออยนะคะทำเลเซอร์กำจัดขนมาเนี่ยหลายที่มากๆ แล้วปัญหาที่เจอก็คือพนักงานเนี่ยเขาจะยิงให้แบบนิดเดียวอะทุกคนแบบไม่ได้ยิงช็อตเยอะอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยิงซ้ำให้ มันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยพอเราไปทำใช่ไหมคะ เราเสียเวลาในการเดินทาง ในการแบบจ่ายเงินค่ารถอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์อะค่ะ บางครั้งเนี่ยเส้นขนเนี่ยมันไม่ร่วงจนหมดอะ เพราะว่าจำนวนช็อตมันอาจจะน้อยเกินไปนะคะ แต่ที่นี่นะคะคือพนักงานทำดีมาก เขาไม่หวงช็อตเลยนะคะ คือยิงซ้ำให้แล้วแบบเวลาที่ทำอะค่ะ คือทำละเอียดแล้วตั้งใจมาก คือเวลาที่เราใส่แบบว่าเนี่ย คือถ้าใครจะไปทำเลเซอร์กำจัดขนนะคะ แนะนำว่าให้ใส่ชุดที่แบบเปิดแขนแบบนี้นะ แต่ถ้าใครไม่ได้ใส่ไปก็ไม่ต้องกังวลนะคะ บางที่เขาจะมีชุดให้เปลี่ยน คือพี่เขาอะจะแบบแหวกเสื้อของเราดูเลยอะว่ามันมีบริเวณไหนอีกไหมนะคะ ที่แบบเป็นเส้นขนของเราขึ้นมาแบบเนี้ย คือทำดีมากทุกคน คือออยแบบบอกคนรอบข้างออยป้ายยาไปแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยู่กทมนะคะ แล้วก็กำลังมองหาเลเซอร์ดีๆเนี่ย เลเซอร์กำจัดขนดีๆเนี่ย ออยแนะนำที่นี่เลยค่ะ ดีมากจริงๆแบบดีมากๆ ถ้าใครไปทำนะคะ ทุกคนจะต้องประทับใจแน่นอนค่ะ ไปเลย หลังจากที่เรากำจัดขนแบบถูกวิธีไปแล้วนะคะ ต่อมามาดูแลที่การบำรุงผิวใต้วงแขนกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งอันแรกที่ออยจะพูดถึงเลยนะคะ ก็คือเป็น Item สำหรับที่แบบดับกลิ่นก่อนนะคะ ซึ่งออยจะใช้อันนี้คือออยชอบมากๆเลย เป็นแป้งเต่าเหยียบโลกนะคะ ออยรู้สึกว่ามันใช้แล้วมันแบบไม่ทำให้เสื้อผ้าค่ะเป็นคราบเหลืองนะคะ คือใช้ดีมากแล้วก็ คุมกลิ่นได้แบบดีมากๆเลยนะคะ แต่อันเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นแป้งอะทุกคน เป็นแป้งแบบผงๆสีขาวอะเดี๋ยวออยจะเทให้ดูเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย <laughs> เหมือนเป็นแป้งทั่วๆไปเลยนะคะ มันทำให้ถ้าเราใส่เสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ ที่แบบเปิดไหล่เนี่ย บางครั้งมันอาจจะไม่ค่อย work นะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นคราบแบบเป็นคราบแป้งสีขาวใต้วงแขนนะคะ ถ้าวันไหนที่ใช้แบบโชว์ผิวอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องไปใช้โรลออนนะคะ ซึ่งจะบอกว่าโรลออนที่ออยใช้ตอนนี้คือออยยังไม่เจอโรลออนไหนที่แบบว่าทำให้ผิวขาวขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็เลยอาจจะยังแนะนำไม่ได้นะคะแต่ปัญหานะคะ บางคนเนี่ยอยากให้ลองสังเกตดูดีๆนะคะ บางคนเนี่ยที่ผิวเรารักแร้เราคล้ำเนี่ย เราอาจจะเกิดการแพ้โรลออนแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เหมือนเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆค่ะ เราอาจจะยังไม่ได้ทันสังเกตใช่ไหมคะ แต่พอรู้ตัวอีกทีคือรักแร้เรามันคล้ำไปแล้วอย่างเงี้ย แต่ถ้าวันไหนนะคะที่ออยแบบจำเป็นต้องออกไปข้างนอกนะคะ ต้องใช้โรลออนเนี่ย ออยก็ใช้ปกติเลยนะคะ ทุกคน แต่แค่เวลาเรากลับมาที่ห้องอย่างเงี้ย เราก็อาจจะรีบล้างรีบทำความสะอาดนะคะ เพื่อให้ตัวโรลออนนะคะ มันไม่ได้อยู่บนผิวเราที่แบบนานเกินไปนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครนะคะมีโรลออนดีๆนะคะ ดับกลิ่นดีๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ทำให้ผิวใต้วงแขนคล้ำแล้วก็ทำให้ขาวขึ้นเนี่ย แนะนำออยได้นะคะ ออยกำลังหาอยู่เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะมาในส่วนของการบำรุงผิวใต้วงแขนกันบ้างนะคะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้มากๆเลยนะคะ คือออยเนี่ยไปทำเลเซอร์รักแร้ทุกคน คือไม่ได้ทำที่ A+ คลินิกที่ออยป้ายยาเมื่อตะกี้นะคะ คือออยมาต่างจังหวัดแล้วออยมาทำอีกที่นึง คือออยก็ซื้อเป็นคอร์สปกติค่ะ แล้วก็ครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ย คือปกติเลเซอร์กำจัดขนอะเขาจะให้พี่พนักงานเป็นคนทำใช่ไหมคะ ซึ่งครั้งแรกกับครั้ง2ก็โอเค happy ดีมากๆ แต่พอครั้งที่3เนี่ยเขาให้คุณหมอมาทำให้ออย แล้วออยไม่รู้ว่าเขาแบบเปลี่ยนเครื่องหรือว่าอะไรยังไง ปรากฏว่าตอนที่คุณหมอเขาทำให้อะ คือออยแบบร้อนมากๆเลยอะ คือจังหวะที่เขายิงอะ รู้สึกเลยว่ามันร้อนแบบแสบอะ ถ้าใครเคยทำเลเซอร์นะคะ จะบอกว่าปกติเนี่ยมันจะไม่ได้เจ็บมากนะคะ มันจะเหมือนแบบหนังยางดีดเราแบบแปะแปะแปะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นความเจ็บที่ทนได้ แต่อันเนี้ยออยรู้สึกว่าแบบ มันร้อนมากอะ แล้วมันแบบทนไม่ไหวอย่างเงี้ย แล้วออยก็เลยบอกคุณหมอเขาไปนะคะว่า ปรับระดับเนี่ยลงหน่อยได้ไหม เพราะว่าแบบมันร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ปรับให้นะคะ แต่ออยก็ยังรู้สึกว่ามันร้อนอยู่นะ แล้วก็คุณหมอบอกว่าอันเนี้ยปรับจนแบบความแรงอ่ะมันต่ำสุดแล้วนะ ออยก็แบบ โอเค งั้นไม่เป็นไร คือมาแล้วอะเนาะ ก็ไม่อยากเสียเวลา แต่ครั้งนั้นเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันร้อนมากจริงๆ คือร้อนแบบทนไม่ไหวอะค่ะ แสบไปเลย แล้วกลายเป็นหลังทำอะผิวออยอยู่อย่างเงี้ย แบบ ต้องอ้าแขนอยู่อย่างเงี้ย คือมันพับลงไม่ได้เลยนะคะ หลังจากที่ออยทำเสร็จอะออยก็ไปเดินห้างใช่ไหม ไปกินไอติมไปอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นรู้สึกว่าแบบผิวมันร้อนแบบร้อนมาจากใต้ผิวหนังอะเหมือนของร้อนอะหน้าผิวอยู่ตลอดเวลา คือนึกถึงซีรีส์เรื่อง Glory เลยอะค่ะ ที่แบบนางเอกโดนที่ม้วนผมแบบว่า แนบผิวอะคือมันร้อนมากทุกคนร้อนจนแบบไม่ไหวอะร้อนแบบแสบเลยนะคะ แล้วออยก็เลยรีบไปวัตสันนะรีบไปซื้อเจลว่านหางจระเข้เนี่ยมาทาไว้ก่อนเผื่อแบบกลัวว่าผิวมันจะไหม้มันจะ burn ใช่ไหมแล้วหลัง
จากนั้นประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะคือผิวออยมันก็ยังร้อนอยู่อะทุกคนมันร้อนจนแบบ ออยรู้สึกว่าแบบทำไมมันร้อนได้ขนาดนี้อะมันเหมือนเอาเตารีดอะคือแนบบริเวณรักแร้ไว้อยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ คือออยกลัวมากว่าออยเนี่ยมันจะไหม้แล้วก็เป็นแผลเป็น
ปรากฏว่า1คืนผ่านไปตอนเช้าเนี่ยผิวบริเวณรักแร้ออยเนี่ยมันแดงแบบแดงทั้งแถบเลยแดงแบบ เหมือนโดนของร้อนแบบนาบไปเลยอะค่ะแล้วสิ่งที่ออยกลัวที่สุดทุกคนคือออยกลัวว่าออยจะเป็นแผลเป็นแล้วแบบนอยมากอะเพราะว่าคือเมื่อก่อนอะออยจะมีปัญหาแบบรักแร้คล้ำใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ออยแบบว่าทำเลเซอร์แบบกำจัดขนดูแลผิวใต้วงแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือผิวออยเนี่ยมันก็ดีขึ้นเยอะอะแล้วออยรู้สึกว่าเราจะต้องกลับไปแบบอยู่จุดเริ่มต้นนั้นอีกแล้วเหรอในตอนที่แบบรักแร้เราคล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าผ่านไป2วันทุกคนคือสิ่งที่ออยกลัวมันเกิดขึ้นจริงๆก็คือผิวออยอะ ใต้รักแร้อะมันคล้ำแบบทั้งรักแร้เลยแล้วมันเป็นผิวไหม้นะคะแบบมันไม่ได้ไหม้จุดเดียวอะทุกคนเพราะมันไหม้ทั้งบริเวณที่เขายิงให้หมดเลยอะคือตอนนั้นออยแบบออยนอยมากนอยแล้วแบบเหมือนกับ
จิตตกไปนิดนึงอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเราชอบแต่งตัวในสไตล์ที่แบบเปิดผิวอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะแล้วแบบชุดอะไรของเราอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นในลักษณะนี้เยอะอะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยต่อไปเราจะใส่เสื้อผ้าแนวนั้นไม่ได้อีกแล้วหรอแล้วมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเท่าไหร่เพราะออยรู้ว่าคือผิวอะตอนจังหวะที่เขายิงให้ออยอะมันคงร้อนมากๆอะทุกคนแล้วมันไม่รู้ทำลายผิวไปแบบกี่ชั้นต่อกี่ชั้นแล้วอย่างเงี้ยก็เลยนอยมากนะคะก็เลย
รีบไปปรึกษาคุณหมอนะว่ามันมีวิธีทำยังไงไหมที่แบบทำให้รอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันหายปรากฏว่าคุณหมอเขาก็บอกว่าคือเขาก็ไม่ได้มีวิธีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำแบบรักษารอยแผลเป็นให้เรานะคะแล้วก็คุณหมอเขาก็แนะนำให้ออยไปซื้อครีมอันนี้นะ แนะนำให้ไปซื้อเองด้วยนะเขาไม่ได้ให้มานะคะทุกคนเป็นครีมอันนี้ค่ะเป็นของ Mebo นะคะมันจะเป็นเหมือนกับครีมเป็นยาของจีนนะคะแต่อันเนี้ยออยป้ายยาทุกคนออยอยากให้ทุกคนมีติด ตู้มีติดบ้านไว้จริงๆ มันเป็นยาสามัญประจำบ้านที่แบบ work มากออยอยากให้สาวๆอะค่ะมีติดบ้านไว้ เพราะว่าถ้าเราไปทำหัตถการที่คลินิกอะไรเงี้ยที่เราแบบใช้ความร้อนแล้ววันดีคืนดีเราอาจจะเจอเคสที่แบบว่าเหมือนออยอย่างเงี้ยก็อยากให้พกติดไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่อยากให้มีไว้เพราะว่าสาวๆคนไหนนะคะ ที่ใช้เครื่องม้วนผมเครื่องหนีบผมแล้วบางครั้งเนี่ยมันอาจจะร้อนโดนมือโดนหน้าโดนคอนะคะ ให้ทาตัวนี้ทันทีนะคะ เดี๋ยวออยจะแปะลิงก์นะคะ สั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างใต้ description box ทุกอย่างที่ออยแบบพูดมาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งทาเร็วเท่าไหร่อะทุกคนสมมุติว่าวันนี้เราโดนแผลแบบไหม้นะคะ หรือว่าโดนน้ำร้อนลวกอย่างเงี้ย ยิ่งเราทาเร็วมากเท่าไหร่อะเราจะยิ่งไม่เป็นแผลเป็นเร็วเท่านั้นนะคะ เนี่ยคือออยตุนไว้2อันนะคะ อันนี้มันบูบี้ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ออยก็ซื้อเผื่อเอาไว้ ออยไม่ชอบเลยคือกลิ่นอะมันแบบเนี่ยมันจะเป็นครีมลักษณะที่เป็นเหมือนสีผึ้งอย่างเงี้ยมองเห็นไหม <gasps> ออกมาแล้ว เนี่ยค่ะมันจะเป็นครีมที่ลักษณะคล้ายสีผึ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นมันแบบ กลิ่นมันเหมือนน้ำมันหมูอะทุกคนคือมันกลิ่นแบบ ไม่ค่อยโอเคหน่อยนะคะ มันอาจจะเป็นกลิ่นตัวยาแล้วกลายเป็นออยต้องทาอันเนี้ยอยู่หลายเดือนมาก แล้วออยรู้สึกว่าเหมือนออยแบบอยู่กับน้ำมันหมูตลอดเวลานะคะ คือออยรักษาโดยการที่หลังจากที่แผลมันไหม้แล้วเนาะเขาก็ให้ทาอันนี้นะคะ ทาจนกว่าแผลมันจะแห้ง นะคะ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ตรงที่ว่าออยเนี่ยมันไม่ได้เป็นแผลแบบไหม้ผุพองนะคะ ก็รอดตัวไปนะคะ แล้วก็หลังจากที่ออยทาอันนี้ค่ะ หลังจากที่แผลมันแห้งเรียบร้อยแล้วเนาะแผลมันก็จะเป็นรอยแบบตกสะเก็ดอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ไปทาที่เป็นแบบ scar gel นะคะ รักษาแผลเป็น อันนี้ออยก็ทาของ Expert Scar Gel นะคะ คือทาไปอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่แผลมันเริ่มแบบเป็นสะเก็ดน้อยลงแล้วอะค่ะ มันก็เริ่มหลุด พอหลุดแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับพวกเนื้อสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผิวเราก็มันยังไม่สม่ำเสมอเนาะ ก็ทา scar gel นั้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบคือหลอดมันเล็กนิดเดียวอะทุกคน แล้วมันก็ค่อนข้างเปลืองมากๆนะคะ เพราะออยต้องทาแบบเช้าเย็นทาตลอดเลย พอใช้อันนั้นไปได้สักพักนะคะ จนผิวมันเริ่มแบบ โอเคมากขึ้นนะคะ แต่มันก็ยังไม่สม่ำเสมอนะคะ ออยก็ไปเจออีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คืออันนี้อยากป้ายยาทุกคนนะคะ เป็นของ Dr. pong นะคะ สังเกตว่าออยใช้จริงนะ จนฝาออยหายไปแล้วนะคะ คือเหลือแค่นี้นะคะ อันนี้เป็น 28D Whitening Drone Body Serum นะคะ มันเป็นเซรั่มที่ใช้ทาตัวนะคะ แต่ออยเอามาทารักแร้ แล้วจะบอกว่าอันนี้คือออยประทับใจมาก คือมันทำให้ขาวขึ้นได้จริงๆ คือออยเนี่ยใช้แบบเซรั่มครีมรักแร้มาเยอะมากนะคะ ก็ไม่เห็นผลเท่านี้ทุกคน ลองไปใช้ดูนะคะ อันนี้คือรู้สึกว่าเขาจะมีสำหรับทาหน้าด้วยนะ แต่อันนี้จะเป็นสำหรับทาผิวตัวนะคะ ใครที่แบบผิวไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ คือมันทาแล้วผิวออยอะรู้สึกว่ามันกลับมาแบบสม่ำเสมอขึ้นไวขึ้นนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ออยแบบ ผิวใต้วงแขนไหม้แบบไหม้หนักมาก คือดำทั้งรักแร้นะคะ รักษาอยู่กว่า 6 เดือนด้วยกันกว่าที่ผิวออยมันจะกลับมาเป็นปกตินะคะ ทุกคนคือแบบ ตอนนี้ก็ดีใจมากนะคะ ที่กลับมาใส่เสื้อผ้าแบบนี้ได้แล้วนะคะ ถึงยังไงนะคะ ถ้าทุกคนแบบไม่ได้มีปัญหาแบบออยนะคะ แบบไม่ได้เจอเคสอย่างออยเนี่ยออยก็อยากให้มีสิ่งเหล่านี้แบบติดตัวไว้นะคะ ติดแบบติดห้องติดกระเป๋าไว้เลยนะ เพราะว่า ถ้ายิ่งทาพวกนี้ค่ะ ถ้าเราไปโดน อะไรอย่างเงี้ยมันโดนของร้อน พวกนี้เนาะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่เป็นแผลเป็นนะคะ แล้วก็พวก scar gel นะคะ ใครที่เป็นแบบ สีผิวไม่สม่ำเสมอ หรือว่ารอยแผลเป็นจากสิวนะคะ ก็ใช้ scar gel ของ Expert อันนี้ได้นะคะ คือดีมากๆเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากบำรุงผิวนะคะ ใต้รักแร้เนี่ย อันนี้ออยจะใช้แบบตอนกลางคืนนะคะ คือดีมากๆเลยอาบน้ำนะคะ จากนั้นซับให้แห้งนะคะ แล้วก็ทาปกติเลย เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็น <laughs> พยายามจะให้ช็อตสวยๆ แต่ก็ไม่ได้นะ เนี่ยมันจะเป็น มันใกล้หมดแล้วอะทุกคน เดี๋ยวออยต้องสั่งขวดใหม่ดูสิ มันเยินมากแล้วนะคะ เนื้อมันจะเป็นเหลวๆ ใสๆ แบบนี้นะคะ ซึมง่ายค่ะ ซึมง่ายแล้วก็ กลิ่นมันจะแบบเป็นเคมีเคมีนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่แบบชอบกลิ่นหอมอย่างเงี้ยอาจจะ ไม่ค่อย love เท่าไหร่ แต่ออยแบบไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่น คือมันซึมง่ายค่ะทุกคนเนี่ย ซึมแล้ว นะคะ อยากให้ลองนะคะทุกคน คืออันเนี้ยออยชอบมาก คือออยตั้งใจเดี๋ยวใกล้หมดแล้วนะคะ เนี่ยมันจะหมดแล้วจริงๆ เดี๋ยวออยก็จะไปซื้อขวดใหม่มาต่อนะคะ ใครนะคะที่อยากดูแลผิวใต้วงแขนขาวกระจ่างใสเนี่ยออยแนะนำนะคะ Dr. pong 28D Whitening Body Serum อันนี้คือแบบมัน work มากๆเลยนะคะ ไปตามกันได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวออยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ ไปตามกันได้เลยค่ะอ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะคะ จะพูดในส่วนของการสครับผิวใต้วงแขนค่ะทุกคน เราควรจะสครับบ่อยแค่ไหนดีนะคะ ออยแนะนำว่าอาจจะประมาณ 2 อาทิตย์ต่อ 1 ครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่าผิวใต้วงแขนเราจริงๆเนี่ยมันบางพอกับผิวหน้าเลยนะ เวลาเลือกเม็ดสครับอะค่ะ อย่าเลือกที่มันใหญ่เกินไปนะคะ เลือกแบบพอดีพอดีก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาขัดเนี่ยขัดเป็นวงกลมเบาๆนะคะ ไม่ต้องถูเขาแบบแรงๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ ช่วยได้มากเหมือนกันนะคะ สครับแบบ 2 อาทิตย์ต่อ 1 ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ จากนั้นก็ใช้ตัวนี้ค่ะเป็น Dr. pong นะคะ ทาไปรับรองว่าผิวใต้วงแขนทุกคนนะคะ จะแบบดีขึ้นแน่นอนนะคะ แนะนำมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน item ที่ออยจะป้ายยาทุกคนนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากให้ออยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ออยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยหน่อยนะ จะบอกว่าคือคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ออยทำมาเนี่ยเป็นแบบเกี่ยวกับรีวิวสกินแคร์นะคะ ใครที่ยังไม่ดูก็ฝากไปดูคลิปนี้ด้วยนะคะ แบบหลายคนเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ ซึ่งออยแบบดีใจมากนะคะ ใครที่แบบกดไลค์กด subscribe ให้ออยเนี่ยจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ แต่ออย appreciate ในส่วนนี้มาก ๆ แล้วออยก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทุกคนชื่นชอบกัน โอเคค่ะ งั้นวันนี้ออยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ